นี่จ้าพี่น้องมื้อนี้เฮาสิพามากินปลาอยู่ทงหน้าเนาะนี่แรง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 ๆวันวันใดวันจันทร์สี่โมงแลงนะจ้าตอนนี้ นี่เฮาสิไปตึกปลาอยู่บ่อนี่กำลังดังไฟพี่น้องนี่กำลังดังไฟสินึ่งข้าวนี่ นี่ดูบรรยากาศรอบๆปุ่นนะ นาเฮาสิไปตึกปลามังหันละเดี๋ยว ดังไฟหนึ่งเขาไว้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิงตึกปลามาย่างปลาเผาสู้พี่น้อง พี่นาบรรยากาศ อยู่ทงหน้าเด้อนี่จ้าดังไฟนะจ้าดังไฟหนึ่งเขาจี้เขาเฮาสิไปตึกปลามาปิ้งพูนบรรยากาศพอหันไปทางพุ่นพูนน้องสาเฮาสิตึกปลาดังไฟหนึ่งเขาน่าบรรยากาศ อยู่ อยู่ จี้อันเครื่องตำแจ่วปลาแดกกับย่างปลากำลังตึกปลามาเผาอยู่จ้ะ นี่เครื่องตำแจ่วปลาแดก
แค่ของบ่ใหม่หมอหรอก
หัวตะเบิงหันจีอยู่อยู่ไฮ่อยู่นาอยู่ทงนาอยู่นี่ พี่น้องเบิ่งไฮ่ทงนาพุ่นน่ะสาปลากำลังคุณพ่อกำลังตึกปลาอยู่จ้ะทางพุ่นทางนี้เฮากะ ทางนี้เฮากะตำแจ่วปลาแดกค่ะกับว่าสิจี่ข้าวทาไข่หอมๆพี่น้อง มะเขือเทศ ไปใส่ตำแจ่วปลาแดก โอ้ยเหี้ย น่ะ เห็นบ่
มีต้นลิ้นจี่ เก็บอิหยังแพท
เก็บผักหอมไปใส่ตำแจ่วปลาแดกพี่น้อง ผักหอมป้อม ปุ่นน่ะบอนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เผาปลากินข้างสาเลยพี่น้อง เบิ่งโลดบรรยากาศ บรรยากาศ พูน มงปุ่นกันหนึ่งเขาไว้ทาแล้ว ขนออกมาหนึ่งอยู่ทงหน้าเลยเมื่อนี้ น่ะปลาบ่อน น่ะ ให้มันได้เด้อพ่อปลาดุก ให้มัน นี่พ่อนี่หมองมันบ่อนบุบบับบุบบับอยู่นี่ วานลงอีกวาน
โอ้นี่มันเนี่ย วางเอาเงี้ยก็เลยบั่น โอ้ยหามเลย
ว่านเฮียกับว่าแตก
ของแล้ว กินบ่ไปแล้ว บอกมาที่เป็นไงปลาดุก
ได้แต่ปลาขาว
ปลาดุกมันไม่ได้หรอกมันเร็ว
อืมเห็นแต่ปลาขาว พอไก่ขี่ใส่บนนอนนี่พอบ่เนี่ย ปลาดุกคือบ่ได้
มันเร็วมันเร็ว มันดึง
มันเห็นยายหมอนำ ไป
จี้ข่าวจ้าจี้ข่าว
บอกว่าเอิ้นยาบุญมากินข้าว
ย่าบุญครับมา
กี่ข้าวกำลังเสร็จแล้วนี่กี่
กินข้าว
นะกี่ข้าวกำลังเสร็จแล้วโอ๊ยแม่
กินข้าวกำลังเสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวนี้กำลังเสร็จ
แม่นง เดี๋ยวนี้แม่นงเลิกงานหรือยังนะ
ใช่ตรงไหน
เห็นยายหมอนจ้ะ
ใช่ตรงไหน
นี่ให้เห็นจี่ข้าวนะเออ
นี่เห็นนี่
เตาไฟนี่ อ้าวเหนียว
ได้
เหนียวเข้ามา
ย่างปลา
ไล่สดที่เขาจี้อยู่เวลาคู่สามารถกินปลาเผาตำแก้วปลาแดกบอกน้ำเขา
พ่อเลย
ทำไม
ถ่าย
หนีจากนี้บ่ได้ดิมิวมันเสียนั่น
นี่เดชจานนี่ยังนี่ว่างเอาให้
มันสิใหม่บ่อันนี้สิอันนั้น
เอาว่างไว้นี่เดี๋ยวไปเสียมาดอกยิบใส่มันเลย
ตอนนี้อยู่ไหนตอนนี้
มาโลดสิไปขับรถไปส่งให้มันขับรถไปส่งดอกข้าวเดียว
เอา ซิมก่อนมันจางมันเข้ม
มันเด็ก
เดี๋ยวไปซิมอันเดียว
น้องอยู่ทงไฮทงหน้าเด้อจ้ามื้อนี้คุณน่ะ ปลาเผาตำแจ่วปลาแดกเฮากินแบบนี้ละ อยู่ทงหน้า
ตำซอสกล้วยคุณ
ทุ่งนาเฮา
ลวกผักไหม ลวกผักกัน
ไปห้างไปยังบ่ได้เฮาก็อยู่ทงไฮทงหน้า
ทุ่งหน้าเนี่ยผักกาด
จี้เขากับตำแจ่วปลาแดกพี่น้องเอ้ยเข้ากันคักจ้า
มีหอยบ่
นะ
กระปิ้ง
มีคนจี้เขาให้
ปลาพะแยนไปจอบเลยจังได๋บ่ได้ปลาสอง
คุณแม่
ตัวบ่ใหญ่นึง
คุณ
คุณแม่จี้เขาให้
เห็นบ่เนี่ย
พี่นาจ้า น่ะ
น้องน้องสาย
แจ่วปลาแดก แซ่บบ่
เอฟ
ฟาดปุ่นนะ
กินเป็นว่าคนงามกินกับปลาแดกเป็นว่าคนสวย
ระวังไอ้แมงมันเข้านะ
เข้มมันอยู่ไหน
แมงเยอะ
ปลา
โอ้ยเกิดโคตรถอดไง
ปลาอยุสะเด้อพี่น้องนี่โตใหญ่บ่จ้าพุ่นนะ สองโต
ผู้เลี้ยงปลาไปบ้างดอกผู้เลี้ยงปลาผู้เลี้ยงปลาไปบ้างนาก็โดนผู้เลี้ยงปลาก็ได้เลยตัวใหญ่แต่
ปลาตาแอด นี่คนเลี้ยงปลา
เอาเสื้อเสียอันนี้สองนิ้วก็เด้อ
พ่อ
การของใหญ่กับนี่
เอามาให้จะไว้กินเหรอ
ฮะ
ใส่เข่าและไก่
ฮะ
ได้จาน
ใส่อันใส่ข้าวจี้ดูๆมันจังค่อยแซ่บ โอ้ใส่อันนี้ไหมใส่ไข่นี่ไหม
คือมาม่า
จำปาหิน
นางยิ้มคือมาม่า
ใส่ไข่หลายๆ
เนี่ย ที่ผมว่านี่
ไปอันบ้าไปเบิ้งขอนแก่น
เจ้าไปยังขอนแก่น
ขอนแก่นมันถือก
เนี่ย
ไปเบิ่งรถ
อืม
ว่าที่ผมว่าแต่ว่าเขาเอา
ไปซื้อรถ รถอีซูซูนี่ล่ะ
แต่ลงแซ่น้ำเด่นมันก็รถ
ดูตัวไหนไว้ครับ
รถหลายหลาย
อันมันอีซูซูสมาร์ทแคปแม่มอด
พ่อกินเลยมันว่าอะไรกว่า บางในกูในเฟซเดินพ่อ
สมาร์ทแคป
เออมันออกมา
กินเลย
อ๋อ
ใหม่นี่
ตัวแคปนะ
กินข้าวทุ่งนาเด้อจ้า
เออเปิดแคปไหมเปิดแคปไหม
ไม่ใช่สี่ประตูหรอ
เออ เปิดแคป
นี่พูดไปหาไปให้บดบ่ล่ะ
ย้ายนั่งงั้น
เออเอ้ยเด้อกินมากินปลา
เดี๋ยวเด้อสมพัก
กินหยัง
เบื่อ
สมพักเดี๋ยว
เจ้าเบื่อ
เบื่อ
เอ้าคือบ่ส้นแก้ว
เอาแก้วว่าท่านงามอยู่แล้วบ่อยาก
เออ
ว่า
ชวน
คือบ่ทันส้นแก้วอยู่เพชร
เอ้า
เอา
มาแต่แม่มาส้นแก้ว
เออ ปักไฟแบบ
โอ้บ่เฮ็ด
น้ำหลด
นี่บัตรบัตรสิได้มาได้อยู่อันนี่แหม่
ได้อยี่ใส่
อยู่อันโคโยห้าอันสาขาสองสาขาน้ำพองนี่แหม่มิว
เออ เฮ็ดง่ายๆกินง่ายๆมันบ่ได้เตรียมคือว่าสิเอาบรรยากาศแค่ซ้ำนี้นะ
โปรดีบอกครับ
บรรยากาศทุ่งนา
เออมีโป
มันว่าสิเอา
จ้า
รดีอยู่
เป็นอื่นมันนั่น
เพราะว่าอันเอาเอาอันบัตรพนักงานมาเค
อืม
มันว่าสิเอาเป็นซ้ำเอา
กเขาลดให้สามหมื่นเหมือนแม่มิว
อ๋อเออแม่นขนาดมัน
ปลาเจ้าปลาแดกลวกผักง่ายๆ
เออ
เฮ็ดงานเกี่ยวกับ
ข้าวจี้มื้อนี้แล้วบ่
เออ
อันอันนี้รถไอ้
เฮ็ดอัน น้ำ
บัตร
ซ้ำ
จิ้ม
นี่อันเขาอันขออัน
เอาเล่าๆนะแม่ป้า
เขาต่อให้บักเค้กอันเอาใบสลิปมา
มื้อนั้นกันมันมีเป็นไทยมัน
มื้ออื่น
ให้กับ
ต้องมีน้ำ
พุ่น
เอาอัน
แม่นบ่
มื้อใดเอมาห
บัตรอัน
คือว่าเขา
อดก่อน
พนักงานมันแหม่
สิเป็นแก้วปลาแดกข้าวจี้มันต้องกินจังซี่ได้ไงเรียน
อ๋อครับอันนี้ได้สามหมื่นใช่ใช่
อืมเขาลดให้สามหมื่นแหม่บักเค้กแหม่
เพราะว่าบรรยากาศเขาเสียแบบเล่าๆมื้อนี้
บัตรนี่อัน
นั่นเรียกว่าไม่น้ำจิ้มมันนั่นซีฟู้ด
งวดอันแปดพันแปดพันสี่ร้อย
มื้อสิน้ำจิ้มซีฟู้ด เป็นอย่างนี้
ดาวดาวแค่หก
มื้อเดี๋ยวน้ำจิ้มซี
มือตื้อๆ
หก
ฟู้ดมา
รอบขางรอบแอวอยู่ทุ่งนาเด้อนี่จ้า
หมื่นดาวหกหมื่นแต่เขา ทางบริษัทเขาออกให้หมด
อยู่ทุ่งนาคอกไก่
เราแค่จ่ายแค่หกพันแปดร้อย
ข้าวจี้ท่าไข่ตำแจ่วปลาแดกปลาเผาเด้อ
ปีครับนี่
เจ็ดปี
พี่น้อง
เจ็ดปีแต่งวดมันก็น่าฟังอยู่ดิ
ใช่ใช่ได้
แต่มึงมึงอัดคลิปบ่
อืม
เซ็นเซอร์ไลฟ์สดให้นั่นกดแตะมือได้เทื่อละข้าวหน่อยๆมัน
พุ่นน่ะ เอากินข้าวก่อนนะจันจ้า พี่น้อง
เอาแม่ของอีมิวงวดเท่าไรมิว
กินข้าวแล้ว
หมื่นสอง
อ่ามา
จ้าเอาซ้ำนี่แล้วจ้
ให้ไอ้เป้ออก
อ๋อ
าซ้ำ
ให้ไอ้เป
ให้ไอเป้อ๋อ
นี่แล้ววันนี้สิ้กินข้าวแล้วบาดนี้
บัดนี้แม่เป็นผู้ออก
เอาแค่นี้ละคลิปนี้คลิปเดี๋ยวต้องรอเบิ่งอีกคลิปต่อไปเด้อจ้ามื้ออื่น
แม่นอยู่ถ้า ของพ่ออีซูซูก็สิได้อีก
มื้อนี้พ่อละ
อืม
เด้รถส่วนลดแล้วก็เฮ็ดงานอยู่
เอาแค่นี้สิกินข้าวกันแล้ว
เออครอบครัวอีสุสุ
ของอันเนี้ย ส่วนลดหลาย แต่ว่าของมิวมันบ่ได้
บ๊ายบาย
เอ้า
ส่วนลดหรอก
ไปอยู่